ครับสีม่วงที่น้องตามหาอยู่
พี่ครับอ่าที่นี่มีล้อแม็กใส่
ครับผม
Forza ไหมผมว่าจะเปลี่ยนล้อเป็นสีม่วงหน่อย
อ๋อ Forza มีมีพี่พาดูเนี่ยน้องถ้าสีม่วงครับ
อ๋อเนี่ยเหรอพี่
อ่าใส่ Forza นะแม็กของพี่นะครับจะเป็นงาน CNC สีม่วงที่น้องตามหาอยู่ ใกล้ๆก็ได้น้องรายละเอียดงาน CNC ตัวนี้ก้านนะครับสีงานเนียนๆนะครับ สวยครับเซาะข้างในด้วยนะเพื่อความเบา แล้วก็ขอบก็เนี่ยน้องเนียนนะม่วงเงางานด้านในนี่ครับทำล้อหน้า เป็นลายหกก้านนะจุดยึดจานดิสนะครับแป้นตัวนี้ทำมาเป็นสีดำล้อหน้าก็มีพร้อมบูทพร้อมลูกปืนเลยนะครับผม สามารถใส่ได้เลยครับ
เออพี่แล้วเรื่องขนาดมันนี่คือผมใส่กับยางเดิมผมได้เลยใช่ไหมพี่
ใส่กับยางเดิมได้เลยครับล้อหน้าจะกว้าง สามจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบห้า นะครับล้อหน้า ส่วนหลัง สี่จุดศูนย์ ขอบ สิบสี่ นะครับยางเดิมได้เลย นี่ครับล้อหลังก็จะประมาณนี้สวยเลยครับ
ถูกใจเลยพี่ผมเอาม่วงนี้แหละมันพอดีผมไล่ม่วงมาแล้วเข้ากันพอดีเลย
อืมโอเคน้องยังมีสีอื่นด้วยนะครับสีไทเทครับมาเป็นทองครับทองเงาสวยๆเลยเป็นแดงก็น้ำเงินนะครับผมนี่มีให้เลือกหลายสีเลย
ม่วงสายผมเลยพี่
ได้ ชุดนี้ก็ หกพันเก้าร้อย นะครับ
ไปพี่